ธนาคารของไทยที่ได้ไปทำธุรกิจเปิดสาขาในลาวตอนนี้นะครับ มี สี่ แบงก์ใหญ่แห่ปิดสาขาทั้งในเวียงจันทน์และก็สวรรณเขตรวมถึงปากเซครับ โดยเพจลาวมองไทยซึ่งเป็นเพจที่รายงานความเคลื่อนไหวในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและประเทศไทยได้โพสต์เนื้อหาน่าสนใจครับ โดยระบุว่าตอนนี้ธนาคารของไทยที่ไปเปิดสาขาในลาวคงได้กลิ่นอะไรไม่ดีมาแล้วนะครับ จึงได้ยื่นขอปิดกิจการต่อสำนักงานคุ้มครองเงินฝากของลาวดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ธนาคารทหารไทยสาขานครหลวงเวียงจันทร์ สอง ธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขาสวรรณเขต สาม ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี สาขาเวียงจันทร์ และ สี่ ธนาคารกรุงเทพสาขาปากเซ ทั้งนี้ครับบัญชีเงินฝากที่ไม่มีการเคลื่อนไหว หก ปี จะต้องถูกทำการโอนไปให้ธนาคารแห่งชาติลาวเป็นผู้คุ้มครองตามระเบียบต่อไปครับ ครับเราก็เอาใจช่วยกันนะครับว่าขอให้ประเทศลาวผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้นะครับ ก็อย่าเพิ่งตระหนกตกใจไปครับ ตอนนี้รัฐบาลลาวก็ขยันขันแข็งกันเต็มที่ครับ เพื่อไม่ให้เกิดวิกฤตการณ์ที่ไม่ดีครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยโพสต์